ให้โชคให้โชค กินไม่กินคะกินหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว มาแล้ววันนี้ขนหนูเริ่มเยอะแล้วนะคะงับงับงับ ให้ดูให้ดู หนูโตขนหนูมาแล้วค่ะ หนูโตขนหนูมาแล้วนะคะเอาขนหนูมาแล้วค่ะ เอา แสดงว่าหนูโตอ่ะเร็ว แสดงว่าหนูโตแล้วใช่ไหมคะขนหนูมานะคะเร็วเร็ว เอาเร็ว เร็วเอาหนูจะอื้อก่อนแน่เลยถ้าท่านี้นะอื้อแน่นอนโอ้ย เฮ้ย กินเก่งอื้อเก่ง มา กินปุ๊บอื้อปั๊บ มาเร็ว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  เอาเร็ว ขนกำลังถอดปอกถอดปอกยังไม่หมด เอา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  เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงทอง แป๊บนึงครับทองแป๊บนึงทองคอยแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะเอามาเร็วนะมาเร็ว มาเร็วเร็วอ่ะเร็วกินอีกไหมกินไหมหมดยัง แป๊บนึงครับ ตุ๊ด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 อ่ะมาเร็วมาเร็ว วิ วิวิวิ วิ ตัวเต็มวัยหนูสวยไหมคะ หนูยังไม่ใช่ตัวเต็มวัยนะเนี่ย มาเร็วมากินมากินอุ้ยตาย ล่วงว่ะเดี๋ยว ก็ตายตายตาย อ่ะวิดีโอนี้ไม่ได้ดูมือตัวเองเลยนะเอาเร็ว เอามาเร็วมาเร็ว ฉันอิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง ถ้าอย่างนี้คืออิ่มแล้วล่ะ มาเร็วมาเร็วโอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเร็วเร็ว อิ่มแล้วค่ะ กินบ่อยๆ เอาอีกไหมเอาอีกไหมคะหนูจะเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะลูกเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมล่ะ เริ่มถอดขนแล้วนี่ ถอดขนแล้วนี่เอาอีกไหมคะ ให้ดูหน้ามันชัดๆโอ้ว้าว ว้าว นกอีหยังนอ โอ้ โอ้ โอ้มาดูหน้าชัดๆพอแล้วใช่ไหมพอแล้วนะ กินเก่งกินบ่อย